สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอประทานอภัย เพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการทำคลิปเกี่ยวกับการตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ อาจจะไม่มีคลิปอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเริ่มโตขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมาดูทุเรียนต้นนี้นะครับ วันนี้จะมา ตัดแต่งกิ่งเพื่อวางตำแหน่งของทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนต้นที่ผมตัดยอดไปเมื่อ อายุได้สิบเก้าเดือนนะครับ ตัดยอดตรงตรงยอดเลยนะครับ เพื่อชะลอความสูงนะครับ เพื่อไม่ให้สูงเกินไป แล้วก็ เพื่อให้ลำต้นนี่อวบขึ้น กิ่งก้านโตขึ้น ทรงพุ่มนี่ กว้างขึ้นนะครับ วันนี้จะมาจัดวางตำแหน่งของกิ่งนะครับ เพื่อนๆ จะไล่ ข้างล่างขึ้นไปนะครับ วันนี้จะตัดแต่งกิ่งไหนออกบ้าง วันนี้ที่ผมเลือกไว้จะมีสามกิ่งนะครับ มาดูนะครับ นี่ครับ กิ่งแรกที่ผมจะต้องตัดคือกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ กิ่งตัวโตเนี่ยนะครับ ส่วนกิ่งที่สองจะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ กิ่งที่สามก็จะเป็นกิ่งเล็กกิ่งนั้นนะครับ มาดูกันนะครับ ทำไมต้องตัดนะครับ เพื่อนๆดูตำแหน่งกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ มันจะอยู่ใกล้สองกิ่งนะครับนี่ ซึ่งกิ่งแรกที่ผม เอาไว้นะครับ ก็คือกิ่งนี้จะสูงจากระดับพื้นดินขึ้นมาเนี่ยประมาณสี่สิบห้าเซน มันก็ยังพอได้นะครับ ปกติแล้ว ก็ห้าสิบเซนขึ้นไปเนี่ยมันก็โอเคนะครับ แต่กิ่งนี้ประมาณสี่สิบห้าเซนแต่มันก็ขึ้นมานะครับ ต่อไปอนาคตนะครับ กิ่งนี้ถ้าติดลูกนะครับ ถ้าเขาติดลูกห้อยลงไปเนี่ยมันอาจจะมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับตรงนี้ แล้วก็กิ่งเริ่มถี่ขึ้น แสงอาจจะส่อง ไม่ไม่ทั่วถึง ลมอาจจะผ่านไม่ดี แล้วก็มันจะมาบดบังกิ่งนี้นะครับ กิ่งล่างนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนกิ่งนี้ มันก็ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันลักษณะเดียวกัน ส่วนกิ่งบนนะครับ ห่างจากกิ่งบนที่ตรงกันเนี่ยประมาณสี่สิบเซนนะครับนี่ นะครับ มันมีกิ่งนี้รองรับนะครับ กิ่งนี้จะเป็นกิ่งหลัก กิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งหลักนะครับ กิ่งบนสองกิ่ง ผมจะตัดออกเลยนะครับ เพื่อนๆตัดออกเลยนะครับ นี่ นี่ ตัดกิ่งนี้นะครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดไปนะครับ นี่ จะเริ่มห่างแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่นะ จะได้ตำแหน่งของกิ่งแล้วนะครับ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัดนะครับ ตัดออก นี่ครับ ตัดออกไปนะครับนี่สองกิ่งแล้วนะครับเนี่ย ส่วนกิ่งนี้ ตัดเหมือนกันนะครับ กิ่งนี้มันจะไป บังกิ่งนั้นนะครับซึ่งเป็นกิ่งหลักนะครับเพื่อนๆกิ่งล่างนะครับนี่ที่ผมวางไว้นะครับ นี่ครับ ที่ให้เขาเลี้ยงลำต้นมาเรื่อยๆนะครับตัดออกเลยนะครับ สาม ออกสามเนี่ยมันก็จะห่างแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับตัดออกสามกิ่งเลยนะครับ อาจจะดูตกใจนะครับแต่ต่อไปอนาคต กิ่งทุเรียนที่โตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เขาจะเริ่มถี่นะครับเพราะว่ากิ่งเขาโตนะครับ นี่ครับมันจะโปร่งนะครับนี่ เนี่ย กิ่งบนมันรองรับนะครับกิ่งนี้กิ่งหลักแน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่นะ เนี่ยกิ่งนี้นะครับกิ่งนั้นก็เป็นกิ่งหลักนะครับ อ่าไม่บังกิ่งนั้นแล้วนะครับกิ่งข้างล่างที่ผมตัดออกไปนะครับ เนี่ยกิ่งนี้ก็จะมาแบบนี้นะครับ เนี่ยส่วนกิ่งที่ผมตัดออกมาชี้มาฝั่งนี้มันมาบังกิ่งนี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเริ่มเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ครับ วันนี้ตัดออกสามกิ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะ ส่วนกิ่งนี้ผมยังไม่ตัดนะครับเพราะว่า เพราะว่ากิ่งนี้ จะให้มาทางนี้ จะเล็กอยู่แต่ว่า มันมันห่างจากกิ่งนี้อยู่นะครับนี่มันห่างจากกิ่งกิ่งบนนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาตัดออกสามกิ่งเลยนะครับ ต่อไปเขาโตนะครับโตเขากิ่งเขาโตขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า <laughs> มันจะเริ่มถี่ขึ้นเหมือนเดิมแล้วครับเพราะว่าตอนตอนเล็กๆไม่รู้หรอกครับตอนเล็กๆเนี่ยไม่รู้นะครับ ตอนนี้มาวางตำแหน่งของกิ่งข้างล่างก่อน ต่อไปก็ค่อยไปว่ากันกิ่งข้างบนนะครับตัดออกเรื่อยๆนะครับไล่ออก กิ่งที่ผมวางตรงนี้นะครับนี่ดูเหมือนว่าเนี่ยกิ่งที่ตัดออกเนี่ยกิ่งนี้นะครับ กับกิ่งบนมันจะเบี่ยงเบี่ยงกันอยู่นะครับเดี๋ยวกิ่งนี้มันก็จะเอียงมาทางนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะเดี๋ยวเขาก็จะเอียงหาแสงเองนะครับเนี่ยมันเบี่ยงเบี่ยงกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูข้างล่างนะครับ เนี่ยที่ผมตัดออกนะครับนี่ เดี๋ยวดูมุมนี้นี่ครับ กิ่งแรกนะครับกิ่งแรกประมาณสี่สิบห้าเซนนะครับมันก็พอได้นะครับไม่ไม่ถือว่าต่ำเกินไปนะครับ จริงๆห้าสิบเซนมันก็โอเคนะครับแต่กิ่งแรกเนี่ยมันสวยนะครับมันโตผมก็เลย ไว้กิ่งแรกเลยนะครับกิ่งนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้มา ทำคลิปเกี่ยวกับการวางตำแหน่งของกิ่งทุเรียนต้นนี้นะครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ